เพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน ผู้แข่งขันที่เหลือเข้ามานั่งด้านหน้าหน่อยฮะ เพิ่มขออีกซีนครับ ทั้งสี่ท่านเลยครับ ทั้งสี่ท่านที่เข้ารอบเจ็ดคนสุดท้ายครับ ขอเรียนเชิญด้านหน้านิดนึงครับ เติมเฟรมให้เต็มแล้วก็เก็บภาพนี้เป็นที่ระลึกครับเพราะคุณสุดยอดมากๆครับผม กรรมการด้วยครับผมกรรมการทั้งสี่ท่านนะครับ ขอเรียนเชิญกรรมการด้วยนะครับ คุณมิกกี้ตัวแทนจากลองบีชนะครับ คุณเอ่อไนซ์นะครับจากมาริออตมาคีนะครับผม คุณมิวนะครับจากเดอะสแตนดาร์ดครับ และคุณบอลสราวุธจากเดียโจเมดเอซี่ประเทศไทยครับ ยินดีครับเรียนเชิญเลยครับ
ปวดแขนโอ้ช่วยมันหนัก
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำของเราครับ วันนี้เรามาช่วยกันยกระดับบาร์เทนเดอร์ไปด้วยกัน และสร้างสรรค์วงการนี้ให้ยิ่งใหญ่ แล้วก็เก่งกาจมากขึ้นในทุกๆปี กับ Thailand Hotel Bartenders Championship สองพันยี่สิบสี่ เฮหน่อยนะขอสักภาพหนึ่งนะ
พร้อมนะครับ
หนึ่งสองสามเฮ้
ขอแบบนั่งดีๆเท่ๆรูปหนึ่ง
ขอแบบเท่ๆอีกหนึ่งรูปครับ
มาหนึ่ง ได้ครับได้